สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องการ เช็คเบี้ยง่ายๆนะครับ ผ่านเว็บ เจ็ดสองสี่ นะครับ ตัวอย่างที่ผมทำไว้แล้วนะครับ ก็เป็นการ ทำใบเสนอราคานะครับ ให้ลูกค้าหรือว่าผู้ผู้สนใจนะครับ เราสามารถเข้ามาเช็ค ผ่านเว็บ เจ็ดสองสี่ ได้นะครับ ซึ่งเว็บ เจ็ดสองสี่ เนี่ย ก็ สำหรับคนที่เป็นสมาชิกนะฮะตัวแทนหรือว่าเป็นนายหน้าอยู่แล้วครับ สามารถ อขอใช้สิทธิ์กับบริษัทได้นะครับ ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ใบเสนอราคาง่ายๆครับเนี่ยโตโยต้าผมเลือกมารุ่นเป็น Altis ปี สองพันสิบหก นะครับพรบหกร้อยแจ้งมาแล้ว ก็จะมีปหนึ่งถึงปสามบวกเลย มีทุกประเภทครับนะก็จะเป็น อย่างเช่นปหนึ่งเนี่ยทุน สามแสนห้าก็จะเป็นทุนกลางครับของทุนกลางตลาดนะครับ ปี สองพันสิบหก ไม่มีซ้ำศูนย์นะฮะปี สองพันสิบหก เพราะรถมาสี่ปีแล้วนะก็จะเหลือแค่ซ่อมศูนย์ก็ประมาณนี้ครับ ก็เป็นการเช็คเบี้ยง่ายๆอ่ะคราวนี้ เราไปดูวิธีการทำเลยนะครับ ดูวิธีการเช็คเบี้ยเราเข้าไปที่ Google Chrome นะหรือถ้าเป็น ทำผ่านอินเทอร์เน็ต ทำผ่าน คอมก็เข้าไปที่ ไอ อี นะครับ Internet Explorer นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า เจ็ดสองสี่ Member แล้วก็คลิกเข้าไปเลย อพอคลิกเข้าไปปุ๊บนะ ต้อง เข้ามาสู่หน้าจอ ของการใส่ user password อ่ะผมออกไปก่อน ก็จะเข้ามาสู่หน้าจอล็อกอินฮะเราเข้าไปเลย อันนี้ผมเป็นสมาชิกอยู่แล้ว ก็เข้ารหัสปุ๊บ เข้าไป พอเสร็จปุ๊บ ระบบก็จะเข้าไปสู่อีกเมนูหนึ่งนะก็จะเป็นเมนู ประเภทของประกันนะว่าเราจะเช็คเบี้ยของประกันประเภทไหนก็จะมี รหัสของนายหน้าของผมเองนะครับก็จะมีเยอะแยะเลยครับ เป็นประกันรถยนต์พรบรถยนต์มอเตอร์ไซค์ก็มีประกันการเดินทาง หรือแม้แต่ประกันไวรัสโคโรนาก็มีครับ แต่ว่าเคสนี้เราจะ เช็คเบี้ยประกันภัยรถยนต์นะครับ เราก็เลือกยี่ห้อเลยโตโยต้า ผมเลือก Altis ปี สองพันสิบหก นะ ประกันชั้นหนึ่งอืม ก็ ทุกประเภทประกัน หรือว่าเราจะซื้อพรบสอง สองบวกสามบวกก็ได้หมดครับ แต่ว่าเคสนี้ เดี๋ยวไปเช็คประกันชั้นหนึ่งกันนะครับนะระบบก็จะถามว่า ถ้าเราต้องการ บริษัทไหนเป็นพิเศษไหม หรือว่าบริษัทที่เราเนี่ยชอบอย่างเช่นเราชอบวิริยะก็ระบุไปเลยนะครับ แต่เคสนี้เราจะให้ระบบเขาแสดง เลือกให้เราว่าเราชอบของถูกคุ้มครองดีนะครับนะ ระบบก็จะ เข้ามาสู่หน้าจอนี้ก็จะมีราคาเปรียบเทียบทุกบริษัทเลยนะครับเป็นการ ที่ระบบเนี่ยมันเปรียบเทียบให้เรานะครับแต่ว่า อันนี้อาจจะดูงงนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราจะมาดูฟีเจอร์นี้ เทียบราคาทันใจ รวมเบี้ยกว่าสิบบริษัทนะตรงนี้เราให้เราคลิกไปนะครับ พอคลิกเสร็จแล้ว นะก็จะเข้ามาสู่หน้าตาตารางเบี้ยประกันภัยนะครับนะอันนี้ผมเช็คกับโทรศัพท์นะครับผมก็เปลี่ยน เป็นเว็บไซต์เป็นให้แสดงเป็นแบบเดสก์ท็อป นะครับก็จะเห็นไหมก็จะเป็นหน้าจอก่อนหน้านี้ที่ผม แสดงเป็นตัวอย่างให้นะครับเป็น Toyota Altis ปี สองพันสิบหก นะครับซ่อมอู่นะครับก็จะมีให้เราเลือกนะครับเราสามารถ เอาใบเสนอราคาเนี่ยครับให้กับผู้สนใจหรือว่าคนที่ต้องการซื้อประกันกับเราครับได้แบบ เป็นการเช็คเบี้ยด้วยตัวเองเลยนะครับ ซึ่งด้านล่างก็จะบอกว่า โปรโมชั่น เงื่อนไขของบัตรผ่อนได้สูงสุดสิบเดือนนะครับเงินสด ผ่อนสูงสุดหกเดือนนะครับมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ฟรีรถใช้ระหว่างซ่อมนะครับ เราจะดาวน์โหลดเป็นแบบไหนครับข้างล่างนะครับเราก็ คลิกไปเป็น .jpg นะครับนะระบบก็จะ ให้เราเซฟไปปุ๊บ ให้เราเซฟไปนะเราก็จะเซฟ เราก็ไปหาที่แกลเลอรี่เรานะครับ ปุ๊บ หรือ เราจะดาวน์โหลดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้กับผู้สนใจก็ได้ นะครับก็คลิกไป โหลดนานนะเนี่ย อีกนิดนึง นะ นะก็ ก็จะเป็นไฟล์ระบบก็จะเป็นก็จะ generate ฮะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้กับเรานะครับแล้วก็เราสามารถส่งนะครับ ส่งไปให้กับผู้สนใจได้นะครับ ง่ายๆนะครับเราจะส่งไปให้ใครทาง ไลน์ ทาง อีเมล Gmail ได้หมดครับ ข้างล่างก็จะมี ชื่อของนายหน้าผู้รับผิดชอบนะครับแล้วก็จะมี คิว อาร์ code นะฮะลูกค้า สแกน คิว อาร์ code แล้วก็จะเข้าเว็บเจ็ดสองสี่ของเราเลยนะครับด้านล่างก็จะมี บอกว่าสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกเจ็ดสองสี่เท่านั้น ลงทะเบียนราคาเอาลดราคา ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกเลยสินค้าที่ร่วมรายการนะครับได้ คะแนน แลกของรางวัลนะครับ รับสิทธิ์ผ่อน นานสูงสุดสิบเดือนผ่อนเงินสดสูงสุดก็หกเดือนนะครับ ก็จะมี แนวสิทธิประโยชน์ให้กับเราแจ้งให้กับผู้สนใจได้ทราบนะครับก็ประมาณนี้ครับเช็ค เบี้ยง่ายๆนะครับได้ด้วยตัวเองนะครับผมคลิกเดียวก็เสนอใบราคาแบบสิบบริษัทได้ทันใจเลยนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ